ตราบใด
มาค่ะทุกคนค่ะมาต่อกันที่ อี พี ที่สามค่ะกับการ Reaction ลูกทุ่งเมืองน้ำดำครั้งที่ห้าโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมค่ะทุกคนค่ะ
คนนี้ยังมียี่ห้ออีสาน
คือความคิดเห็นส่วนตัวความชอบส่วนตัวคือชอบเพลงนี้อยู่แล้ว
ของโบราณ โอบกอด
มาค่ะทุกคนค่ะมาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมกันค่ะ
มือปล่อย ไต่คันแท่นา
โรงเรียนนี้ชุดเก๋อีกแล้ว
จำได้ เสมอบาดแผลความจนที่เจอแปรรูปมาเป็นพลังห้ามถอย
อุ้ยพร้อมกันมาก
คนจน
จังหวะหันหน้า
เจอฝันนานนานและคอยต้องสอบ
เป็นกำลังใจให้กับนักร้องนะคะ
ร้อยใน วิชา
แต่แดนดีดนตรีดี อืม
ความจนบ่อนุญาตให้เรา
แต่สวย น้องนักร้องสวย
และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมองมน หมอลำเสียงแคนเสียงพิณเป็นวิตามินเสริ
แดนดีเลยอ่ะ
มบ่ลืมให้เกียรติความจนเมื่อก้าว
ชุดก็เก๋
เดินกันดาร โอ้ ฮะโอ ฮะโอละนอ
เนี่ยพร้อมกันนะแดนน่ะ
โอ ฮะโอฮะโอละนอ อ้ายบ่ฮักกันแล้วรับความเป็นอีสานได้บ่
ติดตามวงนี้มาตั้งแต่ชิงช้าสวรรค์แล้วอะเราเห็นพัฒนาการของน้องๆมาเรื่อยๆอะ
เต้นนาน ชีวิตเปื้อนฝุ่นต้นทุน
พัฒนาต่อไปนะคะอย่าหยุดเลย เพราะว่าแดนเซอร์แล้วก็ดนตรีอะกลมกล่อมละ
ต้องสอบให้ผ่าน วิชา
มาถูกทางละ เนี่ยดนตรีอ่ะ หลับตาฟังก็เพราะ
ประกาศจากสถานีวิทยุกองทัพบกแห่งประเทศไทย วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดเหตุปะทะข้าศึกรุกราน ขอให้ประชาชนพลเรือนที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุเร่งอพยพออกจากจุดเกิดเหตุในรัศมี
ฮ่า
ห้าสิบ กิโลเมตร จากผู้ประกาศข่าววีรวัฒน์ชัยโสดาขอขอบคุณครับ
ก็เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้
ชอบแม่นางเซตนี้จัง
ก็บ่ ได้แปล
ชุดง่ายๆแต่เลิศ
ว่าต้องมองมน หมอลำเสียงแคนเสียงพิณ
คือจะพูดถึงยังไงอะ พอมาถึงแบบ
เป็นวิตามิน
ศรีกนวลอะเขาพัฒนาขึ้นแบบมากเลยนะทั้ง
บ่
ลายเต้นสวยดนตรีนักร้อง
มาก้าวพ้น
แล้วฉากก็สวย อืม
บ่ลืมให้เกียรติ
เขามีพัฒนาการให้เราได้เห็นแบบเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยเลิศเป็นสิ่งที่ดี
เมื่อเจอไทยบ้าน เดียวกัน